สวัสดีค่ะ พบกับเรียนวิทย์วิทย์ครูบีนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในเรื่องของระบบย่อยอาหารนะคะ คราวที่แล้วใครยังไม่ได้ดูให้กลับไปดูก่อนนะคะ คลิปนั้นก็จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องระบบย่อยอาหารเอาไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะคะ ในเนื้อหาที่แตกต่างแล้วก็หลากหลายกันไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะอ๋อก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะ Slide สวยๆ แล้วก็เนื้อหาดีๆแบบนี้นะคะ จากเพจวิทยาศาสตร์ by NTK นะคะ ไปติดตามใน Facebook กันได้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ครูบีด้วยนะคะ ในช่องนี้ค่ะ ประเด็นวันนี้นะคะ ที่เราจะมาคุยกันก็คือเป็นเรื่องของระบบย่อยอาหารนะคะหลายๆคนเนี่ยเจอปัญหาเรื่องปวดท้องหลังรับประทานอาหาร เราจะมารู้กันว่าทำไมถึงเกิดอาการแบบนี้ แล้วก็เกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง ประเด็นที่สองก็คือระบบย่อยอาหารมีประโยชน์ต่อร่างกายยังไงบ้าง แล้วก็อวัยวะที่ทำงานในระบบย่อยอาหาร มีอวัยวะอะไรบ้าง แล้วก็การทำงานของระบบย่อยอาหารทำงานกันเป็นยังไงนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน เริ่มเลยที่อาการปวดท้องหลังรับประทานอาหารเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะคะ อาการปวดท้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุกเสียดแน่นท้องอึดอัดท้องอืด หรือมีความรู้สึกคลื่นไส้อยากอาเจียน หรือแม้แต่ผายลม หรือบางคนหนักเข้าก็คือท้องเสียนะคะ ก็เกิดจากพฤติกรรมการกินอาหารที่ไม่เหมาะสมของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกินมากเกินไป กินอาหารไม่ตรงเวลา รีบกินเกินไปนะคะ แล้วก็กินอาหารที่มีรสจัด ไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยวจัด เค็มจัด เผ็ดจัดนะคะ หวานจัดนะคะ ซึ่งมันจะส่งผลต่อระบบย่อยอาหารนะคะ ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนักมากกว่าปกติ หรือบางคนก็คือกินแล้วแล้วก็ไปทำกิจกรรมอื่นทันทีเลย ไปวิ่งเล่น หรือไปออกกำลังกายหนักๆ หรือว่าไปทำกิจกรรมที่ใช้แรงมากๆ ซึ่งในช่วงนั้นนะคะ ยังเป็นช่วงที่อยู่ใน หลังจากที่เรากินไปแล้ว เราต้องเข้าสู่กระบวนการย่อยอาหาร ซึ่งใช้เวลาหลายชั่วโมงนะคะ กว่าจะจบการย่อยอาหาร ฉะนั้นก็คือหลังรับประทานอาหารนะคะ ไม่ควรไปทำกิจกรรมอื่น กิจกรรมหนักๆอย่างอื่นนะคะ ทันทีนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราเกิดอาการปวดท้องแน่นท้องได้นะคะ นี่ก็เป็นอาการนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นหลังรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ ถ้าใครรู้ว่าเรายังมีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ แล้วยังมีอาการปวดท้องต่างๆแบบนี้ให้เปลี่ยนพฤติกรรมดูนะคะ แต่ถ้าใครเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วยังไม่หายนะคะ สิ่งที่จะต้อง ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้นะคะ ก็คือต้องไปหาหมอนะคะ เพื่อที่จะตรวจดูให้ละเอียดว่าตกลงว่าเราเป็นอะไรกันแน่นะคะ ระบบย่อยอาหารนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรบ้าง ระบบย่อยอาหารนะคะ ก็คือทำหน้าที่ย่อยสารอาหารที่มีอนุภาคใหญ่ๆ นะคะ ให้มีขนาดเล็กลง เล็กจนสามารถที่ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้นะคะ นี่คือประโยชน์ของระบบย่อยอาหารนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายของเรานั้นเจริญเติบโตนะคะ ฉะนั้นก็คือกินอะไรเข้าไปนะคะ เราก็จะได้อย่างนั้น เลือกบริโภคอาหารให้เหมาะสมกับเพศและวัยอายุด้วยค่ะ อ่า เห็นรูปนี้แล้ว ถ้าใครดูคลิปก่อนมาแล้วนะคะ ก็จะต้องตอบได้แน่นอนเลยว่า นี่เป็นอวัยวะอะไรบ้างที่เกี่ยวกับ ระบบย่อยอาหารนะคะ มีเก้าส่วนด้วยกัน ถ้าคนไหนดูคลิปแล้วตอบได้แล้วนะคะ ลองกดหยุดกดพอสนะคะ แล้วก็ลองตอบ ให้ได้ว่า มันคือส่วนไหนกันแน่ เดี๋ยวเราไปเฉลยกันค่ะ อืม ใครถูกบ้างเอ่ย มาดูส่วนแรกกันก่อนนะคะ ส่วนที่หนึ่งนะคะ แน่นอนค่ะ ระบบย่อยอาหารนะคะ เกิดขึ้นที่ปาก นะคะ เกิดขึ้นที่ปาก ส่วนต่อมาปาก อาหารก็จะลงมาที่หลอดอาหารนะคะ ผ่านหลอดอาหารแล้วปุ๊บก็จะไปที่ กระเพาะอาหาร ไปที่กระเพาะอาหารแล้ว หลังจากนั้นก็จะไปที่ลำไส้เล็กนะคะ แต่ลำไส้เล็กเขามีตัวช่วยนะคะ ตัวช่วยสามอย่างของลำไส้เล็กนะคะ ก็คือ ตับถุงน้ำดี แล้วก็ตับอ่อน นี้ตรงนี้ไม่ใช่ทางผ่านของอาหารนะคะ แต่เป็นตัวช่วยของลำไส้เล็กค่ะ ต่อมานะคะ ผ่านลำไส้เล็กแล้วก็จะไป สู่ลำไส้ใหญ่ และสุดท้ายนะคะ กากอาหารที่เหลือจากระบบย่อยอาหารนะคะ ก็จะต้องส่งต่อไป นะคะ เพื่อที่จะปล่อยลงโถส้วมนั่นเองนะคะ ก็คือในส่วนของทวารหนักนั่นเอง นี่นะคะ ที่ครูบีเขียนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้นะคะ ก็คือทางผ่านของอาหารนะคะ เป็นทางเดินอาหารของเรานะคะ ส่วนตับถุงน้ำดีและตับอ่อนเป็นตัวช่วยของลำไส้เล็ก โอเคนะคะ อ่าเรามาเริ่มการทำงานของระบบย่อยอาหารกันเลย ส่วนแรกก็คือปากนั่นเอง ในปากของเรานะคะ ในปากแบบนี้นะคะ อวัยวะนะคะที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารนะคะ ก็มีหนึ่งก็คือฟัน ฟัน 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 ฟันทำหน้าที่อะไร ฟันทำหน้าที่ในการบดเคี้ยวนะคะ ถามว่าฟันทำหน้าที่ร่วมกับอะไร ก็ทำหน้าที่ร่วมกับลิ้นนั่นเองนะคะ ลิ้นทำหน้าที่ในลิ้นกับฟันนะทำหน้าที่ร่วมกัน ฟันเคี้ยวตัดนะคะให้อาหารมีขนาดเล็กลงนะคะ แล้วก็ลิ้นคลุกเคล้าอาหารให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ส่วนที่สามค่ะ ก็คือต่อมน้ำลาย ต่อมน้ำลายของเรานะคะ มีทั้งหมดสามจุดด้วยกัน ก็คือกกหู ขากรรไกร แล้วก็ที่โคนลิ้นนะคะ สามจุดนี้นะคะ ทำหน้าที่อะไร ในน้ำลายนะคะ จะมีเอนไซม์อะไมเลส เอนไซม์อะไมเลสทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ในการย่อยพวกแป้งนะคะเอนไซม์อะไมเลสทำหน้าที่ในการย่อยแป้งนะคะ ให้กลายเป็นน้ำตาล แต่ยังไม่ได้เป็นน้ำตาลกลูโคสนะคะ เป็นน้ำตาลโมเลกุลที่ใหญ่กว่ากลูโคส ก็คือน้ำตาลมอลโตส ในปากมีการย่อยแป้ง แต่ยังไม่ได้ส่วนที่เล็กที่สุดนะคะ ของ ของน้ำตาลนะคะ จะต้องไปย่อยต่อในอวัยวะต่อไปนะคะ ค่ะ ซึ่งปากแล้วนะคะ ต่อไปก็จะไปเจอกันนะคะ ในส่วนของหลอดอาหารนั่นเองค่ะ อ่า หลอดอาหารมีลักษณะเป็นท่อยาวลงมานะคะ ติดกับส่วนปากคอหอยตรงนี้นะคะ หลอดอาหารนะคะ ตรงนี้มีการย่อยนะคะ ก็คือเป็นการย่อยเชิงกลนะคะ นี่เป็นก้อนอาหารที่ผ่านการเคี้ยวแล้วก็บดเคี้ยวคลุกเคล้ามาแล้ว ก็ค่อยๆผ่านหลอดอาหารลงมานะคะ โดยมีการบีบอัดนะคะ บีบตัวให้ก้อนอาหารเคลื่อนสู่กระเพาะอาหารนั่นเอง มีการย่อยเชิงกลนะคะ อืมลืมบอกไปในส่วนของปากมีการย่อยทั้งสองแบบเลยก็คือ เชิงเชิงกล มีการเคี้ยวนะคะ แล้วก็มีการบดอาหารด้วยฟันนะคะ เคมี เชิงเคมีก็คือเอนไซม์อะไมเลส ต่อมาค่ะ ส่วนที่สาม กระเพาะอาหารนั่นเองนะคะ กระเพาะอาหารนะคะ มีลักษณะเป็นรูปตัว เจ นะคะ แล้วก็มีลักษณะเป็นคลื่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 นแบบนี้ ที่ผนังของมันนะคะ ซึ่ง กระเพาะอาหารนะคะทำหน้าที่รับอาหารต่อมาจากหลอดอาหารนั่นเอง ซึ่งเขาจะมีหูรูดนะ หูรูด เพื่อที่จะไม่ให้อาหารเนี่ยย้อนกลับไปนะคะ มีหูรูดทั้งส่วนบนแล้วก็ส่วนที่จะส่งต่อไปให้ลำไส้เล็กเลยนะคะ ในกระเพาะอาหารทำหน้าที่นะคะในการย่อยโปรตีนนะคะ ย่อยโปรตีนนะคะ โดยใช้เอนไซม์เปปซิน ส่วน นมนะคะ อันนี้พวกเนื้อสัตว์นะคะ ถ้าเป็นนม นะคะ ก็คือใช้เอนไซม์เรนินนั่นเอง เมื่อผ่านการย่อยนะคะ มาแล้วในกระเพาะอาหารเนี่ย มันก็จะกลายเป็นของเหลวข้นนะคะ เละๆเหมือนโจ๊กเลยนะคะ พอ ย่อยโปรตีนเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะไปต่อกัน ที่คำถามนี้เลยค่ะ ถ้าเรารับประทานเนื้อสัตว์จำนวนมากจะส่งผลต่อกระเพาะอาหารหรือไม่ เพราะเหตุใด ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยค่ะ ถ้ากินพวกเนื้อสัตว์มากเกินไปแน่นอนนะคะ ก็คือทำให้กระเพาะต้องสร้างเอนไซม์มาย่อยโปรตีนมากกว่าปกตินะคะ ซึ่งทำให้ กระเพาะอาหารเนี่ยมีการทำงานที่หนักมากกว่าปกติ ต้องย่อยนานขึ้นนะคะ ถ้ามากเกินไปก็อาจจะทำให้ย่อยไม่หมดนะคะ แล้วก็ส่งผลให้ตัวเราเองเนี่ยปวดท้องนั่นเอง เพราะว่าในในเนื้อสัตว์นะคะเป็นสาร อาหารประเภทโปรตีน ซึ่งโปรตีนนะคะก็จะย่อยที่กระเพาะอาหาร ฉะนั้นกิน เนื้อสัตว์มากเกินไป เช่นเวลาเรากินหมูกระทะนะคะ เรากลัวไม่คุ้ม หรือว่า เราหิวมากๆ เรา กินเนื้อสัตว์เข้าไปเยอะๆนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือแน่นอนเราจะแน่นท้องอาหารไม่ย่อยนะคะ ฉะนั้นก็คือกินแต่พอดีนะคะ คำถามที่สอง หลังจากผ่านกระเพาะอาหารแล้ว มีสารอาหารประเภทใดอีกบ้างที่ยังไม่ถูกย่อยนะคะ ในปากนะคะ ทบทวนอีกครั้ง ปากเราย่อยแป้ง นะคะ กระเพาะอาหาร ย่อยโปรตีน เด็กๆน่าจะตอบได้แล้วนะคะว่าเหลืออะไรบ้างที่ยังไม่ได้ย่อย เฉลยค่ะ ไม่ได้ย่อยนะคะ ก็จะมีทั้งไขมันนะคะ ก็จะต้องถูกไปย่อยต่อที่ลำไส้เล็ก ส่วนคาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตไม่ได้ย่อยที่ปากอย่างเดียวนะคะ มันจะย่อยได้แค่แป้งบางชนิดนะคะ แล้วก็ไม่ไม่เป็นส่วนที่เล็กที่สุดที่ร่างกายสามารถดูดซึมไปได้นะคะ ฉะนั้นต้องมีการย่อยต่อที่ลำไส้เล็กเช่นกัน แล้วโปรตีนบางชนิดนะคะ ก็ไม่ได้ถูกย่อยเสร็จที่กระเพาะอาหารนะคะ ต้องไปย่อยต่อที่ลำไส้เล็กนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะ ลำไส้เล็กนะคะ จะมีการย่อยอาหารทุกอย่างเสร็จที่นี่นะคะ ย่อยอาหารไม่ว่าจะเป็น คาร์โบไฮเดรต โปรตีน แล้วก็ไขมัน ทุกอย่างจะถูกย่อยเสร็จและจบที่นี่นะคะ แล้วก็ไม่ได้ย่อยอย่างเดียวนะคะ มีการดูดซึมด้วยค่ะ ที่ลำไส้เล็กมีการดูดซึมสารอาหารทุกประเภท โดย จะมีการเชื่อมต่อนะคะ ไปยังหลอดเลือดพวกท่อน้ำเหลืองต่างๆนะคะ ซึ่งในกระเพาะอาหารตรงนี้นะคะ ผนังของเขา จะมีลักษณะเป็นนิ้วมือ แล้วก็ข้างในนะคะ ก็จะมีเป็น หลอดเลือดแล้วก็ท่อน้ำเหลืองอยู่นะคะ ทำหน้าที่ในการส่งต่อสารอาหารที่ถูกย่อยแล้วนะคะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ฉะนั้นระบบย่อยอาหารนะคะ ไม่ได้ทำหน้าหน้าที่เพียงอย่างเดียว ต้องทำงานร่วมกับระบบไหลเวียนเลือด และ ทำงานร่วมกับระบบขับถ่ายอีกด้วย เดี๋ยวเราจะไป สรุปกันในตอนท้ายนะคะ อ่าและอีกอย่างหนึ่งคือลำไส้เล็กนะคะ เขามีตัวช่วยในการย่อยอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ บอกไว้คร่าวๆแล้วนะคะ การย่อยไขมันต้องใช้อะไรบ้าง การย่อยไขมันนะคะ ต้องใช้น้ำดีจากตับ อ่า ตรงนี้นะคะ คือถุงน้ำดี ถุงน้ำดีนะคะ เป็นที่เก็บน้ำดี ถุงน้ำดีเป็นที่เก็บน้ำดีที่สร้างมาจากตับนะคะ น้ำดีเนี่ยสร้างมาจากตับแล้วเอามาเก็บที่ถุงน้ำดี น้ำดีนะคะทำหน้าที่อะไร น้ำดีนะคะทำให้ไขมัน แตกตัวเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จากนั้น ก็จะใช้เอนไซม์จากลำไส้เล็กมาย่อยอีกครั้งหนึ่ง ย่อยแล้วก็จะกลายเป็น กรดไขมันและกลีเซอรอล อีกครั้งนะคะ น้ำดีนะคะ สร้างจากตับแล้วมาเก็บไว้ที่ถุงน้ำดี น้ำดีจะถูกส่งไปให้ลำไส้เล็กนะคะ เพื่อช่วยให้ไขมันเกิดการแตกตัว เมื่อไขมันเกิดการแตกตัวแล้วนะคะ เอนไซม์จากลำไส้เล็กนะคะ ก็จะย่อยไขมันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ไขมันเนี่ยกลายเป็นโมเลกุลที่เล็กลงจนสามารถร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้งานได้ก็คือ ก็จะย่อยเป็นกรดไขมันแล้วก็กลีเซอรอลนั่นเอง ตับเกี่ยวกับการย่อยอาหารยังไง ก็คือตับสร้างน้ำดี แล้วก็ไปเก็บที่ถุงน้ำดี จากนั้นก็คือส่งต่อไปยังลำไส้เล็ก น้ำดีนะคะ ช่วยทำให้ไขมันแตกตัวเล็กลง แล้วก็ง่ายในการย่อยโดยใช้เอนไซม์จากลำไส้เล็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ ย้ำนะคะว่าตับไม่ใช่ ทางผ่านของอาหาร ถุงน้ำดีก็ไม่ใช่ทางผ่านของอาหารนะคะ น้ำดีแค่มาช่วยย่อยให้ไขมันให้มันเล็กลงเท่านั้นเอง ต่อมาอวัยวะที่เกี่ยวข้องกันนะคะ ที่ไม่ใช่ทางผ่านของอาหารเช่นกันนะคะ ก็คือตับอ่อนนั่นเอง ตับอ่อนนะคะทำหน้าที่ในการสร้างเอนไซม์นะคะ แล้วก็ส่งมาที่ลำไส้เล็กเพื่อที่จะย่อยสารอาหารนะคะ แล้วก็สารอาหารก็จะเข้าสู่หลอดเลือดแล้วก็น้ำเหลืองไปอยู่ที่ผนังลำไส้เล็กนั่นเอง ต่อมาค่ะ อวัยวะส่วนต่อไปนะคะ ที่เป็นทางเดินอาหารก็คือลำไส้ใหญ่นะคะ ลำไส้ใหญ่ตรงนี้นะคะ ไฮไลท์ไว้เลยว่าไม่มีการย่อยอาหารนะคะ ทำหน้าที่เพียงแค่ดูดซึมเกลือแร่ น้ำแล้วก็วิตามินนั่นเองนะคะ รู้หรือไม่สิ่งที่เหลือจากการย่อยอาหารเราเรียกว่าอะไร และออกจากร่างกายทางใด เฉลยค่ะ สิ่งที่เหลือจากการย่อยนะคะ เราเรียกว่ากากอาหารนั่นเอง และออกร่างกายจากร่างกายนะคะ ผ่านทางทวารหนักนั่นเองค่ะ ทวารหนักคืออะไร เป็นส่วนที่ต่อนะคะ ต่อกับลำไส้ใหญ่นะคะ เป็นอยู่ส่วนท้ายของลำไส้ใหญ่นั่นเอง เมื่ออามีการดูดซึมสารอาหารที่ลำไส้เล็กแล้ว มีการดูดซึมน้ำแร่ธาตุวิตามินนะคะ ที่ลำไส้ใหญ่แล้วนะคะ กากอาหารที่เหลือนะคะ ก็จะมาเจาะรอที่บริเวณไส้ตรงตรงนี้ แล้วเพื่อที่จะรอขับออกจากทวารหนักนั่นเอง มาสรุปบทเรียนในชั่วโมงนี้กันนะคะ ระบบย่อยอาหารเป็นการย่อยสารอาหารที่มีอนุภาคขนาดใหญ่ให้มีขนาดเล็กลง ทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารที่มีขนาดเล็กเข้าสู่ระบบไหลเวียนเลือด แล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ได้ มีพลังงานที่จะดำเนินชีวิตต่อไปนั่นเอง แล้วก็ระบบย่อยอาหารนะคะ ประกอบด้วย อันแรกก็คือปาก ในปากมีการย่อยทั้งเชิงกลและเชิงเคมี เชิงกลก็คือมีการบดเคี้ยวโดยฟัน คลุกเคล้าโดยลิ้น แล้วก็มีการย่อยเชิงเคมีโดยต่อมน้ำลายสร้างเอนไซม์อะไมเลสเอามาใช้ในการย่อยแป้งนะคะ ส่วนที่สองก็คือหลอดอาหารมีการย่อยเชิงกลนะคะ ทำหน้าที่ในการ ให้อาหารเนี่ยเคลื่อนที่ลงมานะคะ บีบอัดอาหารให้เป็นก้อนๆ เคลื่อนที่ลงมาส่วนของกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารย่อยโปรตีน ปากย่อยแป้งนะคะ กระเพาะอาหารย่อยโปรตีนนะคะ จากนั้นส่วนที่สี่ก็คือลำไส้เล็กย่อยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโปรตีน ไขมัน แล้วก็ คาร์โบไฮเดรต ต่อมานะคะก็จะเป็นส่วนที่ห้า อาหารก็จะเคลื่อนมาส่วนที่ห้าคือลำไส้ใหญ่นะคะ แต่ตับตับอ่อน แล้วก็ถุงน้ำดีตับนะคะทำหน้าที่ในการ สร้างน้ำดี ไปเก็บที่ถุงน้ำดี ตับอ่อนนะคะทำหน้าที่ สร้างเอนไซม์นะคะ แล้วก็เอามา ช่วยย่อยที่ลำไส้เล็กนั่นเอง ต่อมานะคะลำไส้ใหญ่นะคะไม่มีการย่อยนะคะ และ มีการดูดซึม ลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ในการ ดูดซึมน้ำวิตามินแล้วก็เกลือแร่นะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะ กากอาหาร ที่เหลือจากการดูดซึมแล้วนะคะ ก็จะมาเจาะต่อที่ทวารหนักเพื่อพร้อมที่จะออกนั่นเอง นี่คือบทสรุปในช่วงนี้นะคะ อ่าลองมาคิดกันเล่นๆนะคะว่าอวัยวะใดที่ไม่ใช่ทางผ่านของอาหาร แต่ช่วยในการย่อยอาหาร ใครตอบได้บ้าง โอเค เดี๋ยวเฉลยกันนะคะ อวัยวะที่ไม่ใช่ทางผ่านของอาหาร แต่ช่วยในการย่อยอาหารก็คือตับ นะคะ สร้างน้ำดีมาเก็บที่ถุงน้ำดี แล้วก็มีตับอ่อน ตับสร้างน้ำดีมาเก็บที่ถุงน้ำดีนะคะ แล้วก็ตับอ่อนสร้างเอนไซม์นะคะ เพื่อเข้ามาช่วยย่อยที่ลำไส้เล็ก ฉะนั้นสามอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ทางผ่านของอาหารค่ะ ต่อมาข้อที่สอง อวัยวะใดนะคะ ทำหน้าที่ในการย่อยสารอาหารและดูดซึมสารอาหารได้ทุกสารอาหาร นี่เราพูดถึงสารอาหารนะคะ แน่นอนค่ะ เด็กๆตอบได้แน่นอนว่าคือ ลำไส้เล็กนั่นเอง ลำไส้เล็กนะคะ ย่อยทุกอย่าง โปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรต แล้วก็ดูดซึมสารอาหารทุกประเภทที่นี่นะคะ โอเคค่ะ เราไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ ชั่วโมงหน้าก็จะเป็นการพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการดูแล ระบบย่อยอาหาร แล้วก็พวกโรคที่เกิดจาก การย่อยอาหารต่างๆนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ